บอกก่อนนะคือเราจะทดลองเรื่องความร้อนไหนทดลองอยู่แล้วสั่งกล่องซีฟู้ดมาผมจะทำการทดลองโดยเราไม่ทำอาหารเองเราจะใช้รถยนต์เจ้าโตโยต้ารีโว่นะครับทำอาหารให้เราอันนี้เอาใกล้ๆถ้อยเสียไม่รู้ว่าจะร้อนพอหรือเปล่าแต่ไม่น่าร้อนพอนะตรงนี้หมกไว้ตรงนี้แหละรวมๆกันนะ3ก้อนเปิดดูไปพร้อมๆกันอันนี้ตรงหม้อน้ำนะหิวเลยอ่ะ ครับสวัสดีครับ Midnite Garage Channel นะครับอดใจไม่ไหว EP นี้นะผมไล่ดูเพื่อนๆยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะโหตอนนี้กำลังเป็นกระแสยอดนิยมเลยนะครับไอ้กล่องสุ่มซีฟู้ดอ่ะผมเห็นหลายๆช่องเลยช่องใหญ่ๆเขาทำกันเราก็อยากเห็นเราก็อยากรู้ว่าถ้าเราสั่งซีฟู้ดแบบที่เขาทำกันอ่ะมันจะได้ของดีจริงไหมมันจะคุ้มค่าเงินหรือเปล่าที่เราจ่ายไปอ่ะไม่รู้ว่าได้อะไรมาเราเลยสั่งมาแล้วนะครับสั่งซีฟู้ดมาได้กล่องใหญ่เลย900 บาทนะผมบอกกันนะว่าไม่บอกว่าสั่งจากที่ไหนเผื่อเยอะเผื่อน้อยเราก็ไม่รู้เราสั่งมาเองทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าไอ้กล่องสุ่มซีฟู้ดเนี่ยได้ของมาเยอะแค่ไหนคุ้มค่าแค่ไหนนะไปเปิดดูเลยดีกว่านี้ของส่งมาถึงแล้ว เห็นแล้วก็คือเห็นแล้วเฮ้ยเขาได้เยอะอะของมันก็เยอะนะดูน่าสนใจแล้วก็ชีวิตติดรีวิวเหรอต้องให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะโห โคตรเยอะน้ำแข็งเฮ้ยน้ำแข็งอ๋อแสดงว่าเพิ่งส่งมาเลยเนี่ยมาดูเลยว่าเราได้อะไรบ้างฮะไอ้แมงสาบไม่ใช่กุ้งโหเฮ้ยกุ้งตัวใหญ่อยู่กุ้งอะไรเรียกกุ้งอะไร เยอะอยู่โอ้ยเย็น ปลาเกล็ดน้ำแข็ง
ปลาหิมะไง
อ๋อนี่ปลาหิมะเฮ้ยหมึกหลุดเฮ้ยหมึกตัวเริ่มเลยอ่ะเฮ้ยใหญ่อยู่นะเฮ้ยหมึกกี่ตัว ไม่ไหวเย็นมือต้องใช้ที่เจาะน้ำแข็งนะเหมือนในเกมตอนเด็กๆที่มันกระโดดตีอ่ะ โอ้โหเฮ้ยมีกุ้งอันนี้ด้วย ไม่เหมือนกันนะเอาจริงนะซื้อเองกุ้งโลเท่าไหร่โล400กุ้งแม่น้ำแล้วก็อันนี้กุ้งแชบ๊วยเหรอไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ของกินอ่ะปลาหมึกก็อาจจะไม่แพงมากปลาตัวหนึ่ง เฮ้ยเขากำไรตรงไหนวะเนี่ยไม่หมดอ่ะโอ้ยหอยเต็มเลยอ่ะ โอ้มีปูด้วยปูนี่แหละที่เด็ดอุ้ยปูมีอีกตัวนึงอ่ะโอ้ยปูหิมะอุ้ยปู3ตัวนะปู3ตัวนี้ก็ครึ่งโลได้ไหมหนาวเหมือนอยู่ขั้วโลกเหนือ ที่เด็ดปลาหมึกยักษ์ โอ้900 บาทเลยเพื่อนดูดิ โอ้ หมดยังวะ โอ้เยอะมากโคตรคุ้ม900 บาทกินได้กี่คนนะทั้งอู่กินได้ทั้งอู่แต่บอกก่อนถ้าเราจะมากินกันสไตล์ทั่วๆไปมาย่างกินกันผมว่าเพื่อนๆไม่สนใจผมเองอยากรู้มานานแล้วว่ารถยนต์เนี่ยความร้อนในห้องเครื่องเนี่ยมันร้อนแค่ไหนมันร้อนพอที่จะทำให้อาหารสุกได้หรือเปล่าบอกก่อนนะคือเราจะทดลองเรื่องความร้อนเนี่ยทดลองอยู่แล้วสั่งกล่องซีฟู้ดมาผมจะทำการทดลองโดยเราไม่ทำอาหารเองเราจะใช้รถยนต์เจ้าโตโยต้ารีโว่เนี่ยครับทำอาหารให้เราทำยังไงไปดูวิธีการทำของเรานะครับทำอาหารสไตล์ Midnite Garage นะกินได้หรือเปล่าไม่รู้ไปดูสไตล์ Midnite Garage ครับไป ผมจะเอาอาหารทะเลซีฟู้ดกล่องสุ่มที่เราได้มานะครับทั้งหมดนี้นะอาจจะไม่ทุกชิ้นมาทำการทำอาหาร Cooking by Midnite Garage นะครับโดยนี่เอาปลาหมึกเนี่ยห่อใส่ฟอยล์แล้วก็มัดไว้ในรถในห้องเครื่องตรงที่มีจุดความร้อนต่างๆในห้องเครื่องนะครับอาจจะท่อไอเสียหม้อน้ำแล้วเราไปดูกันนะครับว่ามันจะร้อนมันจะกินได้ไหมออกเดินทางตั้งแต่อู่ Midnite Garage นะครับเราจะไปกินอาหารทะเลก็ต้องไปกินที่ทะเลนะไปที่บางแสนนะครับจากตรงนี้ไปอุดมสุขไปบางแสนประมาณ 60-70 กิโลวิ่งประมาณชั่วโมงกว่าๆเราไม่ได้ขับเร็วอาจจะต้องแวะดูระหว่างทางดูซิว่าอาหารซีฟู้ดเนี่ยจะสุกไหมเราจะได้กินกันดีๆไหมขอกินดีๆสักคลิปได้ไหมเอาปูเอาปลาเอากุ้งเนี่ยกุ้งห่อฟอยล์แล้วลองดูดิมัดตามจุดต่างๆของรถนะครับไปทดสอบกันนะครับไป โอ้ปลาหมึกยักษ์ ปูไงปูอันเนี้ยกุ้งอันเนี้ยอาจจะอร่อยไงไว้ย่างกินที่อู่ก็ได้นะเราก็ไม่รู้ไงว่ามันจะสุกจริงหรือเปล่า เอามึงหมดเลยเหรอ
ขอหอยหวานสามตัว
มึงคิดว่าจะได้กินจริงเหรอเนี่ยมันจะสุกไหม เราจะเอาไปมัดตามส่วนต่างๆในห้องเครื่องนะที่คิดว่าร้อนนะที่ร้อนแน่ๆเรารู้อยู่แล้วว่ามันร้อนว่ามันจะสุกหรือเปล่าสุกไม่สุกไม่รู้เราไปทดสอบพร้อมกันดีกว่าผมก็อยากรู้ว่าในห้องเครื่องมันร้อนไหมปรุงอาหารได้หรือเปล่าเขาเรียกว่าอาหารระหว่างเดินทางอะแวะปั๊มเฮ้ยปูสุกยังปลาสุกยังไปมัดต่อดูในห้องเครื่องไปหาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมที่ห้องเครื่องก่อนไป ก่อนที่เราจะไปมัดนะครับผมพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าในห้องเครื่องเนี่ยบางคนรู้แล้วหลายๆคนใช้รถเขารู้อยู่แล้วห้องเครื่องรถยนต์เนี่ยตรงไหนแตะได้แตะไม่ได้ความร้อนขึ้นความร้อนไม่ขึ้นตรงไหนร้อนตรงไหนไม่ร้อนไปดูกันนะครับผมพาไปดูทีละจุดนะส่วนสำคัญที่สุดในเครื่องยนต์ก็คือเรื่องของหม้อน้ำนะมีหม้อน้ำเพื่อเป็นตัวระบายความร้อนนะครับหม้อน้ำบอกแล้วนะเพื่อระบายความร้อนแสดงว่าหม้อน้ำต้องร้อนแต่อุณหภูมิหม้อน้ำเนี่ยถามว่ามือจับได้ไหมก็จับไม่ได้เพราะว่าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 80-100 องศานะพอมันระบายมีการระบายเข้าสู่เครื่องยนต์วนออกมาคือทำไมหม้อน้ำถึงร้อนเครื่องยนต์มีการจุดระเบิดนะครับจุดระเบิดในที่นี้ในกระบอกสูบมีการจุดระเบิดอย่างรุนแรงมีไฟอยู่ในลูกสูบอะครับรอบๆเครื่องยนต์จะร้อนน้ำเนี่ยครับวิ่งเข้าไปเลี้ยงรอบกระบอกสูบรอบตัวคือมันเหมือนเสื้อเนี่ยเราใส่เสื้อแล้วก็มีน้ำวนเลี้ยงรอบตัวเราเพื่อให้อุณหภูมิข้างในเราไม่ร้อนการทำงานของเครื่องยนต์ประมาณนั้นนะคือการทำงานข้างในมันร้อนมากอุณหภูมิข้างในร้อนถึงขนาดว่าร้อนออกสู่ท่อไอเสียร้อนแบบเพื่อนๆได้เห็นไหม backfire มีไฟออกในกระบอกสูบมีไฟจุดติดตลอดเวลานะครับประมาณอุณหภูมิอยู่ประมาณ 600-800 องศาถ้าเครื่องยนต์ร้อนเกินไปก็จะเกิดการ heat นะครับฝาสูบที่เป็นเหล็กเนี่ยโก่งเลยเครื่องอาจจะมีการติดชาร์ปละลายลูกสูบติดถ้าร้อนถึงขนาดลูกสูบละลายได้เลยนะละลายนี่แบบละลายเป็นไอติมเลยอะร้อนขนาดไหนเพื่อนๆลองคิดดูเหล็กร้อนๆละลายเหลวไปเลยนะน้ำในหม้อน้ำไม่ร้อนอุณหภูมิน้ำในหม้อน้ำเนี่ยอยู่ประมาณ 80 ถึง 100 องศา เพราะว่ามันไม่ได้เข้าไปในกระบอกสูบน้ำในหม้อน้ำเนี่ยเลี้ยงรอบๆทำไมมันถึงเย็น เพราะว่าหม้อน้ำเนี่ยมี sink ที่เป็นเหมือนรังผึ้งอะระบายความร้อนมีพัดลมดูดพัดลมเป่าพัดลมเนี่ยดูดความร้อนลมที่ปะทะข้างหน้าเอาลมเย็นเข้ามาระบายที่ตัวมันแล้วค่อยเอาน้ำเย็นเนี่ยวนเข้าเครื่องอีกทีโดยมีวาล์วน้ำเป็นตัวกักอุณหภูมินะครับอุณหภูมิถึงวาล์วน้ำเปิดพอน้ำที่มันได้อุณหภูมิที่เย็นแล้ววิ่งเข้าสู่เครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็จะระบายด้วยน้ำวนเป็น loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้าเป็นรถยนต์สมัยก่อนรถโฟล์กเต่าเราจะเห็นไหมไม่มีหม้อน้ำจะเป็นคีบเขาเรียกว่าระบายความร้อนโดยลมนะเขาเรียกว่าหม้อน้ำลมอ่ะเป็น sink ระบายความร้อนเหมือนคอมพิวเตอร์หรือว่ามอเตอร์ไซค์รุ่นก่อนๆก็ไม่มีหม้อน้ำระบายความร้อนด้วยตัว sink เนี่ยเป็นชั้นๆชั้นๆเนี่ยระบายความร้อนด้วยตัวมันเองได้พอเครื่องร้อนๆเนี่ยเครื่องที่มัน heat เนี่ยอุณหภูมิอ่ะมันจะขึ้นไปเป็น100องศา100องศาโดยที่มี pressure กดเนี่ยถ้าเปิดมามันเกิน100องศาแน่นอนอุณหภูมิ100องศาเกิดอะไรขึ้นก็คือน้ำมันจะเดือดน้ำเดือดทุกอย่างก็จะระเบิดถ้าเราเปิดฝาหม้อน้ำเนี่ยตัวฝาหม้อน้ำเป็นฝา pressure ฝามีแรงดันคอยกดไว้ไม่ให้มันน้ำมันดันออกมาถ้ามันเกิน pressure ของมันเกิน 1.3 1 บาร์ 1.3 บาร์หรือ 0.9 บาร์ที่เขามีไว้ตามมาตรฐานมันก็จะยกฝาหม้อน้ำเป็นสปริงมันก็ยกขึ้นแล้วน้ำก็จะไหลเข้าสู่กระป๋องพักน้ำมีกระป๋องพักน้ำอุณหภูมิทุกอย่างมันนิ่งรถจอดดับเครื่องทุกอย่างมันก็จะดูดกลับไปเติมเต็มในระบบเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้หม้อน้ำอุณหภูมิผมว่าคร่าวๆ80 ถึง 100 องศาอีกจุดหนึ่งที่ร้อนที่สุดจับไม่ได้เลยนะห้ามไปโดนเด็ดขาดนะนี่ครับฝั่งท่อไอเสียฝั่งท่อไอเสียสังเกตตรงไหนที่จะเป็นเหล็กสนิมสนิมเหล็กซิงค์เนี่ยเขาห้ามเด็ดขาดห้ามเอามือจับเด็ดขาดนะครับตรงนี้อุณหภูมิ 500 600 700 800 องศานะร้อนมากๆร้อน800องศาคิดดูเดี๋ยวเราเป็นไข้ถ้า37องศาโควิดแล้วนะ700-800 องศาเป็นไงละลายนะท่อไอเสียทั้งเส้นยาวไปเนี่ยอุณหภูมิต้องมีประมาณ 700-800 องศาแต่ถ้าปลายอาจจะเบาลงไปหน่อย500ถ้ารถมีการซัดมีรถเครื่องซิ่งจุดระเบิดรุนแรงเนี่ยไปยัน800องศานะถ้ามีเกจวัดเดี๋ยวผมพาให้ดูดีกว่าว่าอุณหภูมิ800องศาจริงๆไหมมันขึ้นไปขนาดนั้นเลยนะแต่ตรงอื่นผมว่าก็อาจจะไม่ได้ร้อนมากฝาเครื่องยนต์มันมีพลาสติกกั้นก็ไม่ได้ร้อนมากอาจจะวางไว้หน้าหม้อน้ำดูสิแต่หน้าหม้อน้ำในความรู้สึกก็ไม่น่าสุกน่าอาจจะต้องตรงชุดไอเสียเนี่ยชุดเทอร์โบทั้งหมดเนี่ยว่ามันร้อนแล้วมันอาจจะได้แต่ฝั่งไอดีฝั่งนู้นมันไม่ร้อนแน่นอนฝั่งนู้นมันเย็นอยู่แล้วอินเตอร์มันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแบตเตอรี่ก็ไม่ได้ร้อนเราเอาไว้ทางชุดไอเสียอย่างเดียวดีกว่านะ5ชิ้นงานจะเป็นยังไงจะได้กินไหมไปดูขั้นตอนการทำต่อครับไป อันนี้คือเทอร์โบเลยเทอร์โบเลย ดูไว้นี่ดิ อันนี้เอาใกล้ๆถ้อยเสียไม่รู้ว่าจะร้อนพอหรือเปล่าแต่ไม่น่าร้อนพอนะตรงนี้หมกไว้ตรงนี้แหละรวมๆกันนะ3ก้อน จริงๆแล้วอ่ะการทำอาหารเนี่ยหรือการทำไอ้พวกเนี้ยสำคัญนะเลือกคบเพื่อนนะเนี่ยอะไรก็ไม่รู้สั่งมาแทนที่จะกินดีๆอยากถ่ายคลิปอยากถ่ายก็ไปเพื่อน น้ำเอาน้ำนี่อะไรวะ ปลาหมึกเหรอ อันนี้ยังปิดฝากระโปรงไม่ได้เลย ปลาไว้ท้ายรถเลย แต่ลองปิดกันดิปิดได้ไหม ถ้อยเสียจริงๆถ้อยเสียแท้ๆร้อนแต่ไม่ร้อนเท่าห้องเครื่องแน่นอนมันไกลแล้วไงลมแล้วมันก็พัดแล้ว พร้อมก่อนอื่นนะสิ่งสำคัญนะพกนี่ไปด้วยไอเราก็ไม่มั่นใจไฟจะไหม้ออกพกถังดับเพลิงไปด้วยเดียว นี่อันนี้ไว้อยู่ในรถแข่งมาประจำการในรถบ้าน เดี๋ยวเราลองสตาร์ท warm ดูก่อนว่าเครื่องมันสั่นขนาดไหนเครื่องดีเซลมันจะสั่นมากไง หอมแล้วเหรอ หอมเร็วจัง โอเคเดี๋ยวเราแวะดูเป็นระยะเราจะมาขึ้นทางด่วนนะเราจะอยู่ข้างล่างคอยดูทางลาดราวหน่อย60-70 กิโลประมาณนี้ไปออกเดินทางเลยดีกว่า ถึงชลบุรีแล้วออกทางเลี่ยงเมืองจะวิ่งเข้ามุ่งหน้าเข้าสู่บางแสนนะลองแวะดูก่อนว่าเป็นไงยังอยู่ดีไหมก็ยังอยู่ดีก็ยังอยู่ดีลองแตะดิ ไม่ร้อนเลยอ่ะไม่ร้อน ไม่ร้อนเลยอ่ะมันมีบางร้อนด้วยมั้งเราไปผูกไว้ตรงบางร้อนด้วยมั้งดูถ้อยดูปลาดิ ดูปลาดิ ไม่ร้อนอ่ะหรือว่าเราห่อฟอยล์เยอะเกินเราก็วิ่งมาไกลแล้วนะ ทดลองสไตล์ Midnite Garage แล้วถ้าไม่ได้กินก็ต้องได้กินดิ กินแบบสุกอะถึงแล้วเราไปดูผลงานเราเดี๋ยวผลงานชิ้นโบแดงเอาอันนี้ก่อนนะ แต่มีกลิ่นนะเฮ้ยน้ำเยิ้มอ่ะน้ำเยิ้มอ่ะ มีน้ำเยิ้มอ่ะเอาปลาหมึกเหรอ เรามานี้เราก็ต้องมีเตรียมพร้อมนะ กินแบบหรูหรามาเห่าห้อง เรามาวางเรียงทีรันไหม เฮ้ยน้ำมันก็เยิ้มลงไปนะเนี่ย ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกยักษ์เอาไปดูกัน มีกลิ่นนะ นี่อะไรอะ แล้วก็อันนี้ปูปะ ปูมีกลิ่นเลยอะปูอยู่ใกล้ใกล้โครงหลังเทอร์โบไง เรามีปลาอีกอุ้ยอุ้ยน้ำแตกน้ำแตกไหม้ไหมเออมีรอยไหม้อาจจะได้กินอาจจะได้กิน ไม่ร้อนเลย เปิดดูไปพร้อมๆกันอันนี้ตรงหม้อน้ำนะหิวเลยอะ น้ำมันดำๆไงวะน้ำหมึกเหรอ มันอาจจะสองชั้นอาจจะหนาไปเราก็ไม่มีความรู้เรื่องอาหารอะเนาะ เราก็กลัวมันไหม้อย่างเดียวอะมาแล้วหุยน้ำหมึกออกเต็มเลย หมึกเน่าหือเหม็นเลยอะ
หมึกเน่าทำไมมันเน่าวะ
เน่าเหรอ
เออทำไมมันเละวะอยู่ดีทำไมมันเละวะ
มันไม่ร้อนไง เรามาดูหมึกใหญ่ไหม
กินหึงเลย เครื่องตาเลยสัตว์
ไว้ตรงบางร้อนถ้อยเสีย นิ่มอะตัวมันนิ่มอะผมว่าไม่สุกอะ
อ่ะ อ๋อเดี๋ยวก่อนครับผมพอดีทำอาหารมาจากที่บ้านไง พอดีทำอาหารมาแล้วดิ
<laughs> จากไหน
จากที่บ้าน
ไม่ใช่หนูมีแต่
ไหนดูซิอันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้โห ปลาหมึกปลาหมึก
ไปตกมาหรือว่าอะไรอ่ะ
ตกมาครับ
โอ้ยเธอเก่งมากเลยอ่ะ
เก่งไหมครับตกเมื่อคืน
ตกเมื่อคืนเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมต้องห่อฟอยล์อย่างนี้ด้วย
อุ่นมากับห้องเครื่องครับ
แล้วจะกินดิบๆเนี่ยเหรอ
ใช่ครับซาซิมิ
อุ้ยเก่งว่ะกล้ากินดิบๆ
มันบูดไหมเหมือนเป็นแค่
เหมือนมันร้อนไม่พอปะ
ใช่เหมือนแบบ เอาปลาไว้
เหมือนอยู่ในห้องอบอ่ะ
เออ อันนี้ก็อยู่ใกล้กันอยู่กับโครงหลังเทอร์โบเหมือนกันกุ้งเหรอเฮ้ย เฮ้ย กุ้งสุก กุ้งสุก กุ้งสุกเฮ้ยกุ้งสุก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  วิธีนี้อาจจะปลาหมึกมันอาจจะต้องย่างนานกว่ายากกว่ากุ้งสุกนะกุ้งสุกเลยสุกแบบสุกเลยอ่ะนี่ สุกเลย เฮ้ยไม่เหม็นนะไม่เหม็นนะนี่อะไรอ่ะนี่ปูเหรอปูเป็นไงครับปูสุกไหมปูน่าจะพอไหวเว้ยน้ำปูแม่งแตกเต็มเลย ยังไม่เหลืองเลยอ่ะนี่ไงนี่ไงเฮ้ย เกือบสุก เกือบสุก อีกหน่อยนึงร้อนอยู่นะ ร้อนอยู่นะปลานี่ได้เลยผมว่าปลาเนี่ยได้กิน โอ้โหปลาซาซิมิแน่นอนมือเนี่ย โอ้ยยังตาใสอยู่เลย <laughs> โอ้ไม่ใกล้เคียงเลยอ่ะ มีกุ้งที่กินได้อย่างเดียวกุ้งอย่างเดียวที่กินได้เดี๋ยวอย่างอื่นนะก็เราทำใจไว้นิดนึงแล้วว่ามันอาจจะไม่สุกหรือมันอาจจะไหม้เราก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวนี้ทดลองแล้วว่ากินไม่ได้เดี๋ยวจะไปให้ร้านแถวนี้ย่างให้นะเพราะว่าเราไม่สำเร็จ อย่าทดลองแบบผมนะครับจริงๆแล้วพกเตามาเลยขับรถมาเลยแล้วตั้งเตาย่างได้กินแน่นอนสุดท้ายก็ต้องไปให้ป้าเขาย่างอยู่ดีให้ร้านแถวนี้ย่างให้คืออันดับแรกผมอาจจะห่อฟอยล์หนาเกิน2ชั้นอะไรเงี้ยในห้องเครื่องครับที่ผมบอกอุณหภูมิมันร้อนมันร้อนจริงแต่มันไม่ร้อนเข้าสู่ห้องเครื่องขนาดนั้นในห้องเครื่องมันร้อนแต่เรื่องถ้อยเสียเนี่ยมีทั้งบังร้อนอุณหภูมิถ้าวัดในท่อเสียถึงจะได้ถึง 600-700 องศานะแต่ออกมาข้างนอกมันมีท่อตัวท่อเนี่ยมันไม่ระบายความร้อนในห้องเครื่องเยอะขนาดนั้นไม่ได้ร้อนจนทุกอย่างมันไหม้ไปหมดถ้า800องศาในห้องเครื่องจริงๆมันก็ไม่รอดอะไรทุกอย่างก็ละลายหมดหม้อลมก็ละลายแต่ทีเนี้ยถ้อยเสียมันหนาถ้อยเสียเป็นเหล็กหล่อมันก็อมความร้อนไว้มันก็เก็บความร้อนไว้ตัวมันไม่ระบายออกไปข้างนอกผมว่าอุณหภูมิข้างนอกอาจจะไม่ได้ถึงไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นนะก็เลยไม่ได้ถึงอุณหภูมิที่ทำให้อาหารทะเลสุกไอ้ที่ง่ายๆเนี่ยกุ้งแต่ปลาหมึกเนี่ยปลาหมึกมันสุกยากมากเลยก็ไม่ได้เดี๋ยวอาจจะต้องไปหาวิธีทำให้มันสุกปรุงใหม่แล้วปลาอาจจะต้องไปย่างไปทำอะไรใหม่ก็คือไม่สำเร็จยิ่งไว้ในตรงหม้อน้ำยิ่งมันไม่ร้อนเลยมันเป็นอุณหภูมิอุ่นๆเย็นๆไม่ได้ร้อนมาก80องศาที่หม้อน้ำแล้วผ่านฟอยล์ผ่านอะไรมันก็เลยไม่สุก EP นี้ไม่สำเร็จอีกแล้วสาย fail อยู่แล้วเรา Midnite Garage เวลาทดลองอะไรก็จะแบบไม่สำเร็จทุกคลิปไปก่อนดีกว่าครับวันนี้ผมทดลองให้เพื่อนๆดูแล้วนะเจอกัน EP หน้าครับฝากติดตาม Midnite Garage Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆนะครับขอบคุณครับเจอกัน EP หน้าครับไปก่อนครับบ๊ายบายครับ